สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์นะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ไพ่ทาโร่อาชีพขุมทรัพย์นะครับ เราจะมาอ่านไพ่กันในหัวข้อเรื่อง อาชีพและการทำงาน อาชีพบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันครับว่า ราศีกันย์ดูซิจะมีข้อมูลอะไรให้กับชาวราศีกันย์บ้าง 8ไม้ 4ไม้ Emperor 2ดาบ โอเค เอาแค่นี้ก่อน เราดูข้อมูลแค่เซตนี้ก่อน ข้อมูลเซตนี้บอกอะไรบ้าง ตัวตน ตำแหน่งตัวตนเป็น8ไม้ 8ไม้คืออะไรครับ มีอะไรหลายๆอย่างต้องทำหรือเปล่า 8ไม้คืออะไร คือ พอเราคิดไปแล้ว มันกลับคืนมาไม่ได้แล้ว รวดเร็ว ข่าวดี เราจะดึง keyword ไหนดีครับ 8ไม้ ในตำแหน่งตัวตนพูดถึงตัวเรา ตัวเราเป็นตำแหน่ง8ไม้ ช่วงนี้ไอเดียกำลัง พุ่งพล่านเลยใช่ไหม มีไอเดียเพียบเลย ความคิดแรงบันดาลใจอยากทำอะไรตั้งหลายอย่าง ใช่ไหม อยากทำนู่นอยากทำนี่ใช่ไหมไม้ คิดแล้วก็อยากจะทำให้มันสำเร็จ เพราะว่าไม้มันพุ่งมาแล้วพุ่งออกไปเลย ใช่ปะ ตัวตนเป็น8ไม้แสดงว่าตอนนี้คุณมี หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องคิด หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ มีการวางแผน มีจัดระเบียบ นี่คือข้อมูลของไพ่8ไม้ เท่าที่เราเห็นตอนนี้นะ ตัวคุณมีการแข่งขันหรือเปล่า ต้องไปแข่งขันกับใครไหม ต้องไปชิงไหวชิงพริบกับใครไหม อันนี้คือ8ไม้นะ มีไอเดียมีหลายความคิด ผมมองเป็นเรื่องของไอเดียความคิดมากกว่า ปกติ1ไม้ก็เป็น1ไอเดีย1ความคิดใช่ปะทำ1อย่าง แต่เนี่ย8ไม้ โอ้โห มีมาตั้งเยอะแยะ มีอะไรให้ทำตั้งหลายอย่างเลย ไพ่ใบนี้คือสถานการณ์ สถานการณ์คือความสำเร็จ ง่ายๆเลยสำเร็จลุล่วง มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล มีข่าวดี ใช่ปะเพราะว่าใบนี้ก็ข่าวดีใบนี้ก็ข่าวดีโอ้โห ไอ้ที่เราลงมือลงแรงทำอะไรไปตั้งเยอะแยะมันเริ่มเห็นผล มันเริ่มมีความสำเร็จให้เห็นแล้ว Emperor ครับเป็นไพ่ที่มากระทบใบนี้ เป็นไพ่ Emperor นะไพ่กระทบกับใบนี้นะสถานการณ์ เหตุ เพราะว่าอะไร มันมีการควบคุมดูแลมีการจัดวางมีการจัดระเบียบเป็นอย่างดี ก็วางแผนมาดีทำไมจะไม่สำเร็จล่ะ ใช่ป่ะ Emperor บอกว่าฉันวางแผนมาอย่างดีแล้วเนี่ย ฉันบริหารจัดการเป็นอย่างดี ทำไมแค่นี้จะเอาไม่อยู่นี่มีคุยซะด้วย Emperor ใช่ป่ะ วางแผนไว้แล้วกฎระเบียบเห็นไหมความหมาย ทุกอย่างของ Emperor นำมาซึ่งความสำเร็จความมีวินัยการเป็นผู้นำ นะครับนักคิดนักบริหาร ก่อให้เกิดความสำเร็จ แต่ผลล่ะ ผลเป็นสองดาบ ผลเป็นสองดาบทำไมถึงเป็นสองดาบ ไม่มีอะไรมาขัดขวางได้เหรอหรือมีความลังเลอะไร เราเห็นความหมายที่มันขัดแย้งขึ้นมาแล้ว หรือว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองดาบนี่คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูสองดาบว่าเอ๊ะทำไมใกล้ขึ้นสองดาบ อ่านยากจัง ไม่ยากครับเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าเรายังเปิดไม่หมด เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ประเด็นเคลียร์ข้อสงสัยกัน ราศีกันย์ ผมเปิดไพ่ขยายมา ราชินีเหรียญครับโอ้โหเงินทองอยู่ในมือ โอเค Strength Magician ตำแหน่งดีนะ โอ้โห Emperor กับราชาไม้ก็มาแน่ๆเลยตรงๆ Devil สองดาบเป็น Devil เราเริ่มเห็น Devil แล้วใช่ไหม ห้าเหรียญ โอเค เรามองเห็นอะไรบ้างในไพ่เซตนี้ โอเค เรามาดูกันพอเราเปิดมาหมดปุ๊บนักเรียนนักศึกษาเห็นไหมครับข้อมูลเราเริ่มจะชัดเจนแล้วใช่ไหมมันรู้ว่ามีผลมีกระทบมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง ใช่ปะ โอเคเรามาดูกันเลย ปัญหา ปัญหามีเรื่องของราชินีเหรียญซึ่ง เกี่ยวข้องกับ ค่าใช้จ่ายมีความกังวลใจ ราชินีเหรียญโอเคแหละการเงิน เราได้ผลตอบแทนจากการทำงานนี้แต่ผลตอบแทนเรารู้สึกว่า มันยังไม่เพียงพอนะ ใช่ปะเพราะว่าอะไรตัวเราทำงานตั้งหลายอย่าง ทำงานตั้งหลายอย่าง สเต็ง เห็นไหมครับ ด้วยความรู้ด้วยความสามารถจัดการทำนู่นทำนี่ทำเรื่องที่มันยากลำบากทำเรื่องที่เสี่ยงอันตราย แต่เงินมันน้อย ทำงานเยอะ ทำอย่างดีด้วยดูแลเป็นอย่างดีจัดการงานเป็นอย่างดีเลยแปดไม้สเต็งเนี่ยโอ้โหรับผิดชอบหน้าที่เป็นอย่างดี งานเยอะแค่ไหนก็ไม่หวาดหวั่น จัดการเอาอยู่ทุกงานแต่มีความรู้สึกว่าเงินเดือนมันน้อยจังเลย ใช่หรือไม่ ราศีกันย์นะ เรามาดูในสถานการณ์ตอนนี้คือ สี่ไม้ โอเคแหละเราเห็นสี่ไม้เป็นเรื่องของความสำเร็จ เราคาดหวังว่าเราจะดีกว่านี้ ถ้าเราไปทำงานกับคนนี้ มันน่าจะดีกว่านี้นะ ใช่ปะ ถ้าเราได้ความร่วมมือมันจะดีนะ เห็นปะ สถานการณ์ตอนนี้คือสี่ไม้ความสำเร็จเกิดขึ้น ความคาดหวังอยากจะให้มันได้มากกว่านี้อยากจะให้มันดีกว่านี้ Emperor กับ ราชาไม้ ติดอยู่อย่างเดียว หัวหน้า เจ้านาย ทำไมล่ะ หัวหน้าเจ้านายไม่อนุมัติสักทีหนึ่ง ยังเก็บเราไว้อยู่หัวหน้าไม่ยอมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หัวหน้าไม่ยอมประเมินให้ ดูสิรู้สึกห้าเหรียญขาดแคลนเข้าไม่ถึงโอกาส โอเคไหม เพราะฉะนั้นราศีกันย์ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะถ้าเราดูจากหน้าไพ่ตรงนี้นะนักเรียนนักศึกษานะ การงานอาชีพของชาวราศีกันย์สำหรับคนที่ทำงานในองค์กร ตอนนี้เรื่องของหน้าที่การงานคุณไม่ไปไหนไม่ขยับ อาจจะติดในเรื่องของลูกเจ้าติดปัญหาในเรื่องของเจ้านายหัวหน้านี่แหละ ซึ่งเขายัง สองดาบ กับเดวิลไหมครับเขายังเก็บเราไว้อยู่เขาไม่ปล่อยให้เราเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเขาเก็บเราไว้ใช้งานอยู่ เขาไม่ปล่อยผ่าน เขาไม่นำเสนอผลงานให้ แปดไม้ทำงานก็เยอะมีผลงาน ฉลาดรอบรู้ มีความรับผิดชอบ เงินเดือนน้อยนะเงินเดือนไม่ได้เยอะนะตำแหน่งไม่ก้าวหน้าเพราะ หัวหน้า ทำไม ไม่ยอมให้เราเข้าถึงโอกาสตำแหน่งหรืออะไร เราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว ใช่หรือไม่ราศีกันย์คุณรู้สึกว่าอาชีพการงานของคุณนี่ไม่ไปไหนนะ จบแน่นิ่ง ถามว่าทำไม ถามว่าเหตุผลคือทำไม ทำไมเรายังไม่เติบโต ก็เพราะว่าคุณ เก่งไง ไพ่ใบนี้คือคำตอบคุณคาดหวัง คุณเก่งคุณรู้ หัวหน้า ไม่ปล่อยคุณไม่ให้คุณขึ้นตำแหน่งที่ดีกว่า เพราะว่าอะไรล่ะ ดูจากบุคลิกของเมจิเชียน จะให้ผมพูดไหมล่ะ <laughs> ด้วยเมจิเชียนเอง ที่เราเห็นชัดอยู่เนี่ยเมจิเชียนเนี่ยประจันหน้ากับ ราชาไม้อยู่ จะไปเก่งเกินหัวหน้าได้ยังไง ไม่เคารพนอบน้อมหัวหน้า ใช่ปะมันต้องเรียงลำดับอาวุโส มีความลำดับว่าอ่อนน้อมถ่อมตน เมจิเชียนเนี่ยไม่ได้อ่อนน้อมถ่อมตนไง คุณเป็นแบบนั้นป่ะ ถ้าคุณยังอยู่ในระบบเนี้ย มันต้องมีคำว่าเจ้านาย มีคำว่าลูกน้อง แต่ลูกน้องไปเก่งเกินความสามารถของเจ้านายก็ไม่ได้ ใช่ปะ รู้ว่าคุณมีความสามารถทั้งสี่ไม้ประสานงานทำอะไรทั้งเยอะแยะเก่งกาจมีความสามารถ แต่ด้วยพฤติกรรม หัวหน้าเขาไม่ปล่อยเขาจะเก็บคุณไว้ดองคุณไว้อย่างนี้แหละคุณเข้าไม่ถึงโอกาส จะเกี่ยวกับเส้นสายหรือไม่ จะเกี่ยวกับเส้นสายหรือไม่มันก็มีส่วน พูดง่ายๆคือถูกสกัดดาวรุ่ง ราศีกันย์ ถูกสกัดดาวรุ่งการงานไม่คืบหน้าไม่เจริญเติบโตไม่งอกงามเพราะติดเกี่ยวกับ หัวหน้าที่เขาที่คุณต้องเอาใจเขาอะคุณต้องรู้จักเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาถึงจะผลักดันคุณ แต่ถ้าคุณตั้งตนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเจ้านายอะไรเงี้ย โอกาสที่เขาจะผลักดันหรือเขาจะเชียร์คุณให้เติบโตมันไม่มี เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมองเห็น ลู่ทางหรือแนวทางแล้วเราว่า ถ้าจะอยู่ตรงนี้ตัดสินใจอยู่ตรงนี้ต่อไป อาจจะไม่เติบโต อาจจะไม่เติบโตนะเพราะว่าสเต็งเห็นไหมครับ ถึงแม้คุณจะทำงานเยอะทำงานเก่งมีความสามารถยังไงสเต็งงานมันก็มีความเสี่ยงไง ใช่ป่ะ Strength คือความเสี่ยงใช่ไหมสิงโตจะกัดเราก็ได้ สิงโตอาจจะเลี้ยงเราไว้ เพื่อให้เราคอยปฏิบัติคอยรับใช้ สิงโตไม่ปล่อยเราไป การงานไม่เจริญ ไม่คืบหน้าไปไหน แต่ผมว่ามันมีปัญหาอยู่ประเด็นมันมีปัญหาอยู่ ปัญหาเรื่องอะไรปัญหาเรื่องข้ามรุ่นข้ามชั้น ปัญหาที่แบบว่า จะบอกว่าก้าวร้าวไหม มันไม่ได้เป็นก้าวร้าวหรอกแต่ด้วย Magician อ่ะ คุณก็ยึดว่าตัวเองอ่ะเป็นศูนย์กลาง เจ้านายหัวหน้าก็เลยรู้สึกไม่ชอบคุณ แต่เป็นปกติของชาวราศีกันย์นะครับราศีกันย์ไม่ต้องกังตระหนกตกใจอะไรไปนะ คือดวงคุณทำงานกับงานที่มีเจ้านายหรืองานเป็นระบบไม่ได้ เพราะราศีกันย์ชอบ ราศีกันย์ชอบบินเดี่ยวชอบโซโล่เดี่ยว งานที่เหมาะคืออาจจะเป็นงานที่ทำโดยไม่ต้องเจอคนที่เยอะเป็นงานที่ทำเบื้องหลัง ก็นี่ไงที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นงานเบื้องหลังใช่ไหมทำเท่าไหร่ก็ไม่เติบโตสักทีก็อยู่แต่เบื้องหลังนั่นแหละ นี่ไงเขาก็เก็บคุณไว้ใช้เข้าไม่ถึงโอกาสเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แต่งานพวกนี้มันเงินมันน้อย ถ้าคุณอยากจะเติบโต ในสายการงาน คุณก็ต้อง เอาใจทั้ง Emperor เห็นไหมครับต้องคอยเอาใจต้องคอย ปรับตัวให้เข้ากับหัวหน้า เพราะว่า ราชาไม้ ชอบคนที่ปรับตัวเก่ง ชอบคนเอาอกเอาใจ ชอบคนที่ว่านอนสอนง่าย เจ้านายเขาชอบคนแบบนี้ โอเคแหละเรื่องระเบียบวินัยเรื่องความเป็น ผู้บริหารหรือความเป็นความสามารถโอเคคุณได้อยู่แล้ว แต่คุณอาจจะต้องเอาใจเยินยอเขานิดนึง หัวหน้าก็ดันแต่คนอื่นดันแต่คนอื่นดันแต่คนอื่นแต่ไม่ดันเราสักทีนึง เพราะเราไม่ได้เป็นพวกเดียวกับหัวหน้า นะตามที่ผมเห็นตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเห็นตั้งแต่สองดาบ Devil 5เหรียญซึ่งมันเป็นลักษณะของไพ่ที่ไม่ได้เติบโต ในสายงานที่คุณกำลังทำอยู่ หัวหน้าทำไมล่ะนี่ไงปฏิเสธผมก็ถามว่าตอนแรกว่าเอ๊ะทำไงทำคุณก็ทำงานดีนะ ทำงานดีตำแหน่งดีนะทำไมมัน มีเรื่องปฏิเสธเข้ามาทำไมมีสองดาบเข้ามา เราก็รู้แล้วอ๋อใบนี้นะ เป็นเรื่องของเจ้านายหัวหน้าที่เขากำลังบล็อกคุณอยู่ ก็บล็อกเรื่องอะไรล่ะก็ Magician เนี่ยเก่งเกินหน้าเกินตาข้ามหน้าข้ามตา หัวหน้าหมั่นไส้ ใช่ปะ เขาก็เลยนี่ไงสองดาบ Devil ล็อกโซ่ไว้เลยไม่ต้องเติบโตไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้แหละ เข้าไม่ถึงโอกาสไพ่บอกว่าคุณเข้าไม่ถึงโอกาสนั้น คำว่าเข้าไม่ถึงโอกาสคืออะไรล่ะ จะเข้าไปใน จะเติบโตในสายงานไม่ได้เราจะอยู่ได้แก่เราได้อยู่แต่ภายนอกไม่สามารถเข้าไปร่วมกินโต๊ะกับเขาได้ ใช่ไหมคุณอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาให้กับเจ้านายหัวหน้า เขาก็ยังเลี้ยงคุณไว้แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้คุณเติบโต อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย คุณต้องทำยังไง คุณกำลังคิดว่าคุณน่ะอยากจะออกมาทำงานเองใช่หรือไม่ เพราะว่าราชินีเหรียญรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ รายได้มันไม่พอและงานไม่เติบโตไม่มีความก้าวหน้าหรอกนะ ฉากต่อไปราชินีเหรียญคือราชาเหรียญ ฉากต่อไปของ8ไม้คือ9ไม้ เพราะนั้นฉากต่อไป step ต่อไปคุณต้องเลือกแล้วว่าคุณจะออกมาทำธุรกิจเองหรือไม่ ออกมาทำงานส่วนตัวใช่หรือไม่ นี่คือฉากต่อไป เพราะสถานการณ์มันบีบคั้นมากจาก8ไม้เนี่ย8ไม้จริงๆตัวคุณเองเนี่ย พอเราเริ่มอ่านไพ่ทั้งหมดเนี่ย8ไม้คืออะไรตัวคุณอยู่ในฐานะที่ต้องแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานหรือ มันมีการเสียเปรียบได้เปรียบในเชิงกลยุทธ์ ในการทำงานคุณอาจจะต้นทุนต่ำกว่าคนอื่น คุณอาจจะไม่มีเส้นสาย คุณอาจจะไม่ได้เป็นที่รักที่ชังเป็นเด็กที่จบสถาบันเดียวกับเจ้านายอะไรเงี้ย มันมีการแข่งขันกันอยู่ไงตัวคุณต้องไปแข่งขันกับคนอื่นๆ การแข่งขันบนพื้นฐานของความไม่เท่าเทียม คุณกำลังอยู่ในสนามการแข่งขันนี้เพราะฉะนั้นบทบาทในอาชีพของคุณคุณต้องแข่งขันกับ เพื่อนร่วมงานแข่งขันกับรุ่นน้อง เพราะตัวคุณเนี่ยรุ่นเดียวกับคุณเขาไปหมดแล้วไปในที่นี้คือเขาออกไปหมดแล้ว เหลือคุณอยู่คนเดียวเขาออกไปหมดรุ่นคุณเขาออกไปหมดแล้วเหลือแต่คุณต้องมาแข่งกับรุ่นน้อง คุณก็อาจจะเป็นซีเนียร์อยู่ก็ได้เพราะว่าอะไรก็ดูจากสเตย์เนี่ย คุณก็ทำอยู่คนเดียว ใช่ป่ะคนอื่นก็ไปไหนมาไหนแล้วหน้าที่นี้ก็เอาให้ฉันทำหน้าที่นี้ก็ให้แต่โอ้ย อะไรอะไรก็มาให้เราทำแหละคนอื่นทำแต่ดีๆเอาแต่งานไม่ดีมาให้เราทำงานเสี่ยง งานอันตรายมาให้เราทำเห็นไหมครับ มันยุติธรรมตรงไหนล่ะ มันยุติธรรมตรงไหนคนอื่นได้แต่งานสบายงานมีผลงาน ของเราต้องมาทำงานเสี่ยงเสี่ยงก็โดนด่า ทำดีก็ดีเสมอตัว ถ้าพลาดมานี่ก็จบเฮเลย ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นฉากต่อไปเป็นเก้าไม้กับราชาเหรียญนะฉากต่อไปนักเรียนศึกษาถ้ามองเห็นฉากต่อไปเรารู้แล้ว เดี๋ยวคุณก็ต้องออกจากงาน คุณกำลังวางแผนที่จะออกจากงานอยู่ด้วยเพราะว่าราชินีเหรียญก็ นั่งคำนวณแล้วแหละดีดตัวเลขแล้วแหละเอ้ยฉันออกไปทำที่อื่นน่าจะได้เยอะกว่านะฉันทำตรงนี้เวลานี่กับเงินเดือนนี่แหมไม่ได้เลยแถมยังมีความเสี่ยงด้วยจะโดนสิงโตกัดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ใช่ป่ะงานจะพลาดมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้พลาดมาก็ติดคุกอีกโอ้ ไม่เอาละไปดีกว่า ใช่ป่ะเหมือนเป็นลูกรักลูกชังไงไม่รู้ มอบแต่งานที่อันตรายมาให้ ตำแหน่งก็ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นคุณรู้สึกประมาณนี้ แต่ไปสอบแข่งขัน คุณก็ต้องหาทางไปสอบแข่งขันหรือไปหาที่มันแบบว่ามีสนามการแข่งขันที่ balance หรือว่ายุติธรรมสำหรับคุณ ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ต่อไปมันก็ไม่ work ก็โดนแช่อยู่ตรงนี้แหละ คุณอาจจะต้อง ออกไปหาที่อื่นที่มันดีกว่านะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งผมว่าคุณน่าจะ เผลอๆมีคนมาชวนคุณด้วยแล้วมั้งเนี่ยสี่ไม้เนี่ย อาจจะมีคนชวนให้คุณไปทำงานที่อื่นหรือเปล่านะ อาจจะเป็นไปได้นะคุณอาจจะตัดสินใจไปร่วมงานกับคนอื่นหรือออกมาทำธุรกิจก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะสี่ไม้ Magician ก็บ่งบอกแล้วว่าอาจจะมีการมาดิวร่วมทำธุรกิจกับใครสักคนหนึ่งทำกับแฟนก็ได้คุณอาจจะแต่งงานแล้วก็ออกมาทำกิจการกับแฟนสองคนก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าใน มันถึงทางตันแล้วมันถึงจุดที่แบบว่า เรื่องงานอะ ไปต่อไม่ได้แล้วมันตันแล้วพอเจอหัวหน้าอย่างเงี้ยหัวหน้าเขาอยู่อย่างนี้นานเรา ถ้าคุณเป็นสไตล์ที่คุณไม่ได้ไป เลียแข้งเลียขาหรืออ้อล้ออะไรนะ จบเลย จบเลยแต่ถ้าคุณอยากจะอยู่ต่อ ถ้าคุณอยากจะอยู่แล้วเติบโตคุณก็ต้องมาปรับพฤติกรรมใหม่ เพราะว่าราชาไม้ชอบอะไรที่มัน ปรับตัวต้องปรับตัวให้เข้ากับเจ้านาย คุณก็ต้องปรับตัวขนาดใหญ่ให้เข้ากับเจ้านาย อย่างนี้เป็นต้นคุณปรับไหวไหมถ้าคุณปรับไม่ไหวคุณเป็นตัวของตัวเองมากมันก็ ทางใครทางมัน เพราะว่ายังไงครับเขาก็จะเป็นอุปสรรคต่อคุณตลอดไป ถึงแม้ว่าจะไม่มีเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งหรอกแต่เขาก็จะส่งงานยากๆมาให้คุณทำ ส่งงานที่ไม่มีใครทำมาให้คุณทำส่งงานที่คนอื่นเขาไม่เอาอะเบ้ เอามาให้คุณทำ นี่แหละ แล้วงานที่คุณทำนี่นะ ทำดีเสมอตัวไงถ้าทำผิดก็เรียบร้อยโดนเฉ่งเลย นะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะเพราะว่าสองดาบ Devil ห้าเหรียญผมอ่านแบบว่าดีๆไม่ได้ ไพ่มันชงมาแบบเนี้ยผมว่าอ่านดีๆไม่ได้เลยเพราะว่า มันมีอุปสรรคค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าสกัดดาวรุ่ง สกัดดาวรุ่งการเติบโตในสายอาชีพการงาน หนึ่งอดทนไหวไหมสองปรับตัวให้เข้ากับเจ้านายหัวหน้า ตัวคุณไหวไหมจริตคุณได้ไหม inner ของคุณได้ไหมมันต้องมาถามตรงนี้ก่อน ถ้า inner ได้ปรับก็ปรับ จะเลียก็เลียจะอะไรก็อะไรก็ได้แต่คุณจะไหวไหมราศีกันย์เพราะว่าราศีกันย์เอง ชอบอยู่ลำพังโดดเดี่ยวเอาโดนโซโล่เดี่ยวมากกว่า พอมาเจอแบบนี้โอ้ฉันไปดีกว่าเพราะว่าดูแนวโน้มยังไงก็ อนาคตก็ต้องเลือกออกมาทำของตัวเอง นะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ โอเค จบแล้วนะครับ ราศีกันย์ไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องซีเรียส เพราะว่า สถานการณ์ทุกสถานการณ์ มันถูกกำหนดมาหมดแล้วคุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับไพ่ที่ผมอ่านนะ จะตรงหรือไม่ตรงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ดูเป็นข้อมูลในการเรียนรู้เกิดขึ้นก็ดีไม่เกิดขึ้นก็ดีเราก็รู้ว่าชีวิตเราควรจะเดินไปทางไหน บางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้หรอก แต่ก็แนวโน้มก็รู้ว่ายังไงก็ต้องออกมาทำเองมาทำธุรกิจเองหรือมาเป็นเจ้านายตัวเองอย่างเงี้ยเดินตามความฝันของตัวเอง จะลุยหรือจะสู้ ก็ต้องอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะดำเนินการอย่างไรไพ่ไม่ได้มีอิทธิพลเชียร์ให้คุณต้อง ออกมาทำเองหรือว่าให้คุณต้องยังไงมันแค่ส่วนหนึ่ง เพราะเรื่องราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวของคุณ 100% หรือเปล่า โอเคนะเข้าใจตามนี้นะแต่ถือว่าเป็นการเรียนไพ่ สำหรับนักเรียนนักศึกษาเองก็ดูแล้วคิดไปอย่างผมไหมคอมเมนต์มาด้วยกันว่าเอ๊ะ ที่เรานั่งฟังกันเนี่ยมันเป็นไปตามนี้ไหมหรือมัน ไม่ใช่นะมันมีทางออกทางอื่นหรืออีกหรือเปล่าอันนี้เรามาโต้เถียงได้เรามาคุยกันได้เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านก็ มองภาพที่ไม่เหมือนกัน แต่เราอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าในมุมมองของผมนะผมมองแบบนี้นะแล้วในมุมมองของคุณมองแบบไหน ไพ่แต่ละใบก็อยู่ที่ว่าคุณ มองแบบไหน เรามองกันไม่เหมือนกันแน่นอน นะแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามองเหมือนกันก็โอเคอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนแล้วมองแบบเดียวกันเลยว่าอะไรเงี้ย นะครับผม จบแล้วนะครับ ขุมทรัพย์แห่งความมั่นคง ไม่มีใครกำหนดได้นอกจากตัวคุณเองมั่นคงทางการงานนะ เพียงคุณเปิดใจรับข้อมูลด้วยเหตุและผลกล้าที่จะเรียนรู้ปรับตัวและพัฒนาและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คุณจะพบขุมทรัพย์ที่มั่นคงและเติมเต็มเป้าหมายในแบบฉบับของคุณ ขอให้ข้อมูลที่ปรากฏนี้เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่พาคุณไปสู่ ความมั่งคั่งความมั่นคงในชีวิตของคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ